นักร้องสาวฟาดเจ็บไม่ต้องเผือกหลังเจอพวกประสาทแดตามแซะ อยู่ดีๆนักร้องสาวลำไยไหทองคำก็มีเรื่องให้กวนใจหลังมีแฟนคลับอวตารประสาทแด เข้ามาคอมเมนต์แรงแซะรงจนเจ้าตัวต้องโต้กลับไม่ต้องเสือดอกจันค่ะ งานนี้เจ้าตัวจึงอยากจะขอเคลียร์ประนี้ชัดๆในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ก่อนหน้านี้มันมีคอมเมนต์ว่าสงสารแฟนหนูมันไม่ใช่แค่ว่าหนูนะคะมันกระทบไปถึงหนูและแฟนจริงๆก็ไม่อยากอะไรมากแต่คือเขาไม่ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับรูปภาพหนู เขาพูดถึงการพูดคุยของหนูว่าเวลาหนูอยู่กับเพื่อนพูดจาไม่โอเค เวลาอยู่กับแฟนก็พูดจาดี และเขาก็บอกประมาณว่าระวังเถอะเวลาอยู่กับเพื่อนพูดจาไม่ดีระวังผัวจะทิ้ง แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันก็ถูกต้องแล้วไหมเวลาหนูอยู่กับผู้ใหญ่เราอยู่กับแฟนเราก็พูดอีกแบบนึง อยู่กับเพื่อนมันสนิทกันก็อาจจะมีมึงกูมันมีอยู่แล้ว หนูเลยตอบไปว่าไม่ต้องเสือดอกจันค่ะสุภาพนะมีคำว่าค่ะจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ติดตามเราแล้ว แต่หนูรู้สึกว่าถ้าเขาติดตามเราเขาต้องเข้าใจในมุมส่วนตัวเราในมุมทำงานของเรา เพราะทุกคนมีชีวิตส่วนตัวค่ะส่วนตัวหนูมองว่าไม่ได้แรงอะไรเลยนานนานจะพูดทีไม่ได้พูดกับใครเลยนะคะ ที่เขาเป็นคนแรกเลยที่หนูพูดและในสิ่งที่เขาคอมเมนต์มามันมีเจตนา เราอ่านแล้วเราเห็นถึงเจตนาที่มันไม่ได้หวังดีคือเขาเมนหลายทีแล้วคือเขาจะเมนแต่ว่า ทำไมไม่ลงรูปพี่ปุ้ยล่ะเมนแบบนี้ย้ำๆจนมาโพสต์นี้เรารู้สึกว่าเขาเป็นอะไรนักหนา และเขาเป็นอวตารเหมือนพยายามแย่ๆมาตลอดเขาคงจะรอให้หนูตอบกลับบ้าง เพราะเขาเรียกร้องความสนใจจากหนูเหลือเกินก็เป็นความต้องการของแฟนคลับหนูก็จัดให้เลย